ขั้นตอนนี้ก็คือเรานะคะนำสบู่ผสมกับน้ำ ใส่เครื่องปั่นนะคะเพื่อที่จะปั่นสบู่ให้ละเอียดก่อนที่จะเอาไป เคี่ยวไฟอ่อนผสมกับกาวลาเท็กซ์ เพื่อมานวดกับแป้งมันสำปะหลัง นี่คือสบู่ ซึ่งเราปั่นกับผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เนื้อสบู่ที่เป็น เนื้อเหลวละเอียด ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องนำสบู่และกาวลาเท็กซ์ไป ขั้นตอนนี้คือขั้นตอน นำสบู่ที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาตั้งไฟ ให้ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้ สบู่ละลาย ให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็ เทกาวลาเท็กซ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เทผสมลงไปเลยวันนี้นะคะก็คือใช้สูตร สบู่ก้อนเล็ก30ก้อน ต่อ กาวลาเท็กซ์ขนาด32ออนซ์นะคะกระปุกใหญ่ เหนียวกลม กลืนกันแล้วนะคะให้เราเทน้ำมันมะกอก ผสมลงไป เล็กน้อยนะคะก็คือเพื่อเวลาเราจับ แป้งแล้วจะทำให้ลื่นไม่ติดมือนะคะตรงนี้ สังเกตนะคะก็คือ กาวลาเท็กซ์ที่เราผสมกับสบู่เนี่ยจะมีความเหนียว ค่ะ และหลังจากนั้นให้เราเท แป้งมันนะคะ ลงไปผสม และคน ตอนนี้ดิฉันใช้แป้งมัน จำนวน1ถุงก่อนนะคะแล้วเราค่อยไป ช่วง เติมแป้งมันในช่วงที่เรานวดแป้งนะคะตรงนั้น คนแป้งมัน เมื่อเราผสม แป้งมันสบู่กาวลาเท็กซ์แล้วก็น้ำมันมะกอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีจำนวนปริมาณเยอะๆนะคะ แนะนำให้ ตัก ออกนะคะแบ่งออก ใส่กะละมังแยกนะคะเพื่ออะไรเพื่อการนวดจะได้ง่ายแล้วก็ ใช้สีผสมอาหาร ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือแยกเป็นสีเลยกะละมังนี้สีแดง อีกกะละมังหนึ่งสีเหลือง สีขาว สีม่วง สีส้มนะคะ ตรงนี้ ให้ แยก ออกนะคะ แล้วก็ เตรียมภาชนะที่จะ ใส่นะคะ ก็คือกระปุกนะคะ